ครับคราวนี้มาดูการทดลองนะครับ จากวงจรนี้นะฮะ ดูจากบนกระดานนี้นะครับมีแรงจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ นะฮะมีตัวต้านทาน นะฮะมีขดลวด แล้วก็มีตัวเก็บประจุ ลักษณะการต่ออย่างนี้ก็คือต่อแบบอนุกรมกันใช่ไหมครับ เป็นวงจรแบบอนุกรมกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูของจริงนะครับซึ่ง การทดลอง อันนี้นะครับ แรงดันที่นี่นะฮะแรงดันที่แรงจ่ายเนี่ยผมจะป้อน15โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูผลนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นในวงจรการทดลองอันนี้นะฮะ ก่อนอื่นขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันนี้คือแหล่งจ่าย นะครับอันนี้คือแหล่งจ่ายนะฮะ มีโวลต์มิเตอร์ต่ออยู่ที่แหล่งจ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง15โวลต์นะฮะ จากแหล่งจ่ายตัวนี้ นะครับป้อนเข้าตัวต้านทาน นะฮะ ดูวงจรนะครับ ป้อนเข้าตัวต้านทานนะฮะออกจากตัวต้านทาน นะฮะเป็นตัวขดลวดนะฮะขดลวด นะครับและก็ ไปต่ออยู่กับตัวเก็บประจุจากตัวเก็บประจุมาเข้าที่แหล่งจ่ายครบวงจร อนุกรม นะครับ ซึ่ง ตัวต้านทานจะใช้ 12 โอห์มนะฮะส่วน L ขดลวดนะฮะจะใช้ 9.2 มิลลิเฮนรี่และตัวเก็บประจุจะใช้ 16 ไมโครฟาราด นะครับ ดูการทดลองนะครับเปิดแหล่งจ่ายขึ้นมานะครับอันนี้เป็นมิเตอร์เข็มอยู่ตรงกลางนะฮะผมจะตั้งที่ 15 โวลต์ ดูสเกลบนนะครับ ดูสเกลบนนะฮะ 15 โวลต์ โอเคนะครับ ตามข้อกำหนด 15 โวลต์นะฮะ และ การทดลองชุดนี้ ผมจะทำการเปลี่ยนค่า L นะฮะทำการปรับค่า L นะครับการปรับค่า L นี้ จะใช้วิธีปรับแกนเหล็ก นะครับถ้าแกนเหล็กครบลูปอย่างนี้มีค่าหนึ่งถ้าแกนเหล็กเปลี่ยนไปก็จะมีค่า ปรับไปเรื่อยๆนะฮะและ จากวงจรนะครับผมจะวัดแรงดัน ที่ ตัวเก็บประจุ นะครับ การวัดตัวเก็บประจุผมจะตั้งที่ range 300 โวลต์ นะครับ300 โวลต์นะครับ ดูนะฮะจะปรับค่า L ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับขณะนี้แรงดันเท่าไหร่แล้วครับ อย่าลืมนะแรงดัน input เราเพียง15 โวลต์นะฮะขณะนี้เราได้แรงดัน ผมเอาแค่นี้นะฮะประมาณ100 โวลต์ใช่ไหมครับ แรงดันตรงนี้100 โวลต์นะฮะ เพราะแรงดันเข้าไปเพียง15 โวลต์แต่แรงดันที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุนี้คือ ประมาณ100 โวลต์120 โวลต์ด้วยครับ นะครับ เพราะแรงดันที่ ตัวเก็บประจุตรงนี้คือ120 โวลต์ นะครับกลับมาดูที่วงจรนะฮะ เราป้อนแรงดันแรงจ่าย15 โวลต์แต่แรงดันตกคร่อมที่ตัวเก็บประจุ120 โวลต์ เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ไหมฮะอันนี้คือแรงดันแรงจ่ายนะแต่ ตาม Kirchhoff Voltage Law ก็คือ แรงดันที่ตกคร่อม R รวมแรงดันที่ตกคร่อม L และแรงดันที่ตกคร่อม C มันต้องเท่ากับแรงจ่าย 15 โวลต์นะฮะแต่อันนี้เราวัดที่ C อย่างเดียวครับ 120 โวลต์ เป็นไปได้ไหม
ไม่ครับ
นะครับ เป็นไปได้ครับนี่อย่างทดลองให้ดูแล้วนะฮะ นะครับ ก็ 15 โวลต์ตรงนี้ มีใครสงสัยไหมครับ มีใครสงสัยไหมฮะว่า เป็นไปได้ยังไง นะฮะ อาจจะมีคนสงสัยนะครับเพราะว่ามิเตอร์2ตัวนี้มันคนละชนิดกันชนิดนี้คือศูนย์อยู่ตรงกลางชนิดนู้นศูนย์อยู่ตรงริมนะฮะถ้าผมจะเอามิเตอร์ตัวนี้ ไม่วัด 15 โวลต์ละเดี๋ยวผมจะถอดมิเตอร์ออกนะครับ 15 โวลต์ตัวนี้ และผมตั้ง range ใหม่ นะฮะเป็น150 150ก็ดูสเกลวนใช่ไหมครับ แล้ววัด ที่จุดเดียวกันกับมิเตอร์ตัวนี้นะฮะแต่ว่า range มัน150สเกลวนนะครับ เห็นไหมมันจะแปรผัน ถ้าตกคร่อม C 100ใช่ไหมครับ ตรงนู้นก็จะ100ด้วย แสดงว่ามิเตอร์2ตัวนี้ มีคุณสมบัติเท่ากัน นะครับ นะมันไอ้ที่เป็นสงสัยว่ามิเตอร์คนละชนิดกันค่าจะไม่เท่ากัน ตอนนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะฮะเท่ากัน นะฮะ งั้นถ้าเราปรับค่าไปเห็นไหมฮะ ลดเหมือนกัน เพิ่มเหมือนกันณจุดที่มีแรงดันสูงสุด เมื่อกี้เราทำได้ถึง120ใช่ไหมครับ หรือประมาณ100ทราบไหมครับว่าณสภาวะนี้เนี่ย ของวงจร มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ ทราบไหม ครับ วงจรนี้เป็นสภาวะหนึ่งนะฮะของวงจรอนุกรม RLC เราเรียกว่าวงจร Resonance นะครับ คราวนี้เราจะมาเรียนละเอียดว่าทำไมฮะเราป้อนแรงดันเข้าไปเพียง 15 โวลต์ แรงดันตกคร่อม ที่ C ถึงเป็น 100 โวลต์หรือ 120 โวลต์ได้อย่างไร เดี๋ยวมาเรียนรายละเอียดกันนะครับว่าสภาวะ Resonance นี่คืออะไร มีคุณสมบัติอย่างไร และนำไปใช้งานอะไร